เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะทําหรือคุณจะยังไม่ทําหรือคุณสมัครมาแล้วแล้วคุณจะทําต่อหรือคุณไม่ทําต่อคุณก็ยังได้สิทธิประโยชน์นั้นอยู่ดีคือมันยังมีอยู่เหมือนกับคุณเปิดร้านน่ะคุณเปิดร้านอาหารคุณเปิดอะไรเนี้ยแล้วคุณไม่เข้าไปเปิดร้านคุณน่ะคุณก็จะเหมือนมันก็ไม่มีรายได้เข้ามาถูกไหมคุณไม่ได้เข้าไปดูแลปัดกวาดเช็ดถูทําความสะอาดร้านที่จะให้มันพร้อมพร้อมที่จะให้มีคนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้อ่ะเออเข้าไปเข้าไปใช้ ใช้บริการร้านอาหารของคุณนะเข้ามากินข้าวออธุรกิจของเราบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับธุรกิจออยกตัวอย่างอย่าง,างเช่นธุรกิจร้านอาหาระนะเนาะเพราะว่าครูก็ชํานาญเรื่องนี้เกี <c> ่ <oughs> ยวกับเรื่องร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยเออเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่เตรียมคุณไม่เตรียมเปิดร้านคุณไม่ได้เตรียมที่จะจัดโต๊ะหรือว่าเตรียมกับข้าวหั่นเนื้อหั่นหมูหันห่นไก่หั่นผักหรือเตรียมคนงานหรือเตรียมอะไรที่จะมามา,าให้บริการกับลูกค้า คุณก็เปิดร้านไม่ได้ใช่ไหมขึ้นแรงใช่ไหมอืมเออเพราะฉะนั้นมันเหมือนกันมันเหมือนกันกับธุรกิจออนไลน์ถ้าวันนี้คุณไม่เข้ามาเรียนรู้คุณไม่ได้เข้ามาทําให้มันต่อเนื่องอะ่ะมันก็เหมือนกับเป็นร้านที่ไม่ได้เปิดแต่วันนี้สมมุติว่าถ้าคุณจะไปต่อเนาะอันนี้ทําความเข้าใจกันก่อนว่าเออมันเหมือนกันไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์มนไม่ว่ามันจะเป็นหน้าร้านหรือว่ามันจะเป็นร้านที่อยู่บนบนโลกออนไลน์ก็แล้วแต่